พิจารณาไปพิจารณาไป หลักในกายกายในกายเวทนาเวทนาจิตในจิตธรรมในธรรมใครเห็นชัดอันไหนอ่ะ ในกายในเวทนาในจิตในธรรมก็บรรลุมรรคผลนิพพานได้หมดอ่ะ ไม่มีอะไรต่ำกว่าอะไร ในกายในเวทนาในจิตในธรรมบรรลุนิพพานได้ทุกทุกขั้นตอน พ้นทุกข์ได้ทุกขั้นตอน เอ่อแต่ ตามโดยหลักทฤษฎีแล้ว พอจิตสงบซะก่อนด้วยการบริกรรม เช่นพุทโธพุทโธหรือรู้ลมหายใจเข้าออกเออก็ความจริงรู้ลมหายใจเข้าออกอานาปานสติก็คือกายรู้กาย นั่นแหละหรือว่าลมหายใจเข้าออกก็ก็คือกาย เป็นเครื่องปรุงแต่งกายเป็นเครื่องปรุงแต่งชีวิต เพราะฉะนั้นการรู้ลมหายใจเข้าออกอานาปานสติก็คือรู้กายนั่นแหละ แต่ถ้าเป็นคำบริกรรมเช่นพุทโธพุทโธพุทโธนี่มันยังไม่ยังเป็นเบื้องเป็นเบื้องก่อนที่จะเข้ามาสู่กายเวทนาจิตธรรม ก็พิจารณาบริกรรมพุทโธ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 ไปโดยไม่ต้องผูกกับลมหายใจเข้าออก เพราะฉะนั้น เมื่อบริกรรมพุทโธพุทโธจนจิตสงบแล้วก็มาพิจารณากายในกายคือกายในร่างกายเราเวทนาเวทนาก็คือเวทนากายเวทนาในกายเวทนาในจิต เวทนามีสองอย่างคือเวทนาในร่างกาย ไม่สบายกาย เจ็บปวดทุกข์ทรมาน นั่งนานเจ็บแข้งเจ็บขาเจ็บเข่า ปวดทรมานเป็นเวทนากาย เวทนาจิตก็คือเจตสิก ก็คือรับรู้ทางตาเมื่อวิญญาณขันธ์รับรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ ก็จะมีเจตสิกคือเวทนาสัญญาสังขารประกอบกับการรู้ทุกปัจจุบันเป็นเป็นเวทนาทางจิต เพราะฉะนั้น พิจารณาเห็นว่าเวทนาก็ไม่เที่ยงอนิจจังทุกขังอนัตตากายก็ไม่เที่ยงอนิจจังทุกขังอนัตตาเวทนาไม่เที่ยงอนิจจังทุกขังอนัตตา จิตก็ไม่เที่ยง จิตก็คือผู้รู้ผู้รู้จิตคือผู้รู้ ผู้รู้อารมณ์ผู้รู้รูปรู้เสียงรู้กลิ่นรู้รสรู้สัมผัส รู้อาการ รู้ธรรมอารมณ์เรียกว่า รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสธรรมอารมณ์นี่เป็นอารมณ์หมดเป็นอารมณ์ที่ถูกรู้ทุกปัจจุบันส่วนจิตคือผู้รู้อารมณ์ทุกปัจจุบันที่มีเจตคือวิญญาณขันธ์ ร่วมกับเจตสิกที่มารู้แล้วก็ เรียกว่าหนึ่งขณะจิตหนึ่งขณะจิต ก็รู้จิตละจิตเห็นจิตว่าเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา แล้วก็ธรรมธรรมก็มีสพเพธรรมานัตตาธรรมที่เป็นสังขารนะแล้วก็ธรรมที่เป็นวิสังขาร ธรรมที่เป็นสังขารก็คือสิ่งใดเกิดสิ่งนั้นย่อมดับไปเป็นธรรมดา ธรรมที่เป็นวิสังขารคือสิ่งใดไม่เกิดสิ่งนั้นย่อมไม่ตายสิ่งใดเกิดสิ่งนั้นย่อมตายสิ่งใดไม่เกิดสิ่งนั้นย่อมไม่ตาย ก็พิจารณาธรรมที่เกิดตายจนพ้นจากสิ้นยึดมั่นถือมั่นธรรมที่เกิดตายจนไปพบธรรมไม่เกิดไม่ตาย ก็สิ้นยึดมั่นถือมั่นธรรมที่ไม่เกิดไม่ตายคือสิ้นยึดมั่นถือมั่นสังขารที่เป็นธรรมเกิดตายแล้วสิ้นยึดมั่นถือมั่นทั้งวิสังขารที่ทำให้เกิดไม่ตาย ก็กลายเป็นวิราคะธรรม เป็นวิราคะธรรมเหนือกว่าเป็นยอดแห่งธรรมเหนือกว่าสังขารธรรมและวิสังขารธรรม เพราะฉะนั้นเนี่ยเร่งทำความเพียรเข้าไม่ว่าจะเป็นกายเวทนาจิตธรรม มันก็นิพพานได้หมด ขอให้ใครเห็นชัดเจนอะไรก็ต่อเนื่องตรงนั้นเลยไม่ขาดสาย พอจิตมันหมดกำลังแล้วมันฟุ้งซ่านก็กลับมาบริกรรมใหม่ บริกรรมใหม่แล้วกลับไปพิจารณากรรมฐานเดิมของตัวเองไม่ต้องกลับไปตั้งต้นใหม่อีก ไม่ใช่ว่าทุกอย่างก็ต้องต้องตั้งต้น เออเดินทางไปถึงพันกิโลแล้วเนี่ยเดินไปในพันกิโลสมมติว่านึกถึงนิพพานเนี่ยพันกิโลแต่เดินไปถึงเก้าร้อยเก้าสิบเก้าแล้วก็ยังย้อนกลับมาหนึ่งใหม่อีก หนึ่งใหม่อยู่เรื่อยกลับมาหนึ่งใหม่อยู่เรื่อย คือกลับมาพิจารณาที่กายอีกเออกายก็กายให้มันต่อเนื่องไม่ขาดสายจนระเบิดโลกธาตุไปเลยเห็นจิตเกิดดับใน ในจักรวาลเหมือนฟ้าแลบเหมือนเหมือนต่อมน้ำเหมือนพยับแดด เหมือนแสงหิ่งห้อยเกิดเองดับเองในใจในความว่างเปล่าเพราะตัวมันมันระเบิดโลกธาตุไปหมดแล้วสิ้นตัวตนแล้วเหลือแต่ความว่าง มันก็เลยจิตเกิดดับเองเกิดเองดับเองไม่มีคนไปดูหรอกไม่มีคนไปดูจิตมีแต่จิตเกิดเองดับเองให้รู้ด้วยญาณด้วยปัญญาญาณ เนี่ยแล้วมันก็พ้นทุกข์ไป อันเนี้ยมันมันมีเทคนิคทิกแท็กเข้าได้ทุกแง่มุม อย่าเดี๋ยวไปยึดความคิดเห็นของตัวเองว่าต้องเป็นอย่างนั้นต้องเป็นอย่างนี้เท่านั้นถึงจะนิพพานได้เป็นอย่างอื่นไม่ใช่นิพพาน ไอ้อย่างนี้มันเป็นความหลงเป็นความยึดมั่นถือมั่นในทิฏฐิมานะของเจ้าตัวมันจะ มันจะเสียเวลา เสียเวลาแต่นี้เนี่ย ตามโดยหลักทฤษฎีแล้วเมื่อเมื่อท่านพิจารณากายหรือเวทนาหรือจิตหรือธรรมแล้วถ้ามันเนี่ย เริ่มจิตฟุ้งซ่านไม่มีกำลังก็กลับมาบริกรรมบริกรรมแล้วจนสงบจนถึงสงบระดับเป็นอุปจารสมาธิหรือจนถึงขั้นอัปปนาสมาธิคือฌานแล้วก็กลับมาสงบเรียงอารมณ์ฌานในขั้นฌาน พอสงบจนถึงเต็มที่แล้วเป็นวิตกวิจารดับไปเกิดปิติปิติดับไปเกิดสุขสุขดับไปเกิดเอกคตาจิตหรืออุเบกขาฌานเหมือนจระเข้กบดานสว่างเหมือนดังดวงอาทิตย์พระจันทร์เป็นสิบห้าค่ำกลวงหัวจดเท้ากวงหน้ากวงหลังใสเป็นแก้ว เนี่ย อันเนี้ย แล้วก็ ไอ้มันสงบอยู่ในนั้นแน่อย่าไปกวนมันจนกระทั่งมันหมดความสงบแล้วก็ถอนขึ้นมาลอยตัวขึ้นมาเริ่มจะฟุ้งซ่านกับพิจารณาเลยกรรมฐานตรงไหนอ่ะกรรมฐานกาย กายในกรรมฐานกายานุปัสสนาสติปัฏฐานก็พิจารณาตรงนั้นเลยกรรมฐานจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐานเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐานก็พอมันใจมันพ้นจาก กับฌานแล้วเนี่ยออกจากฌานมาเริ่มจะฟุ้งซ่านก็มา ก็พิจารณาเวทนาเวทนาก็ในฌานแน่ๆฌานทุกฌานเป็นอารมณ์หมด เป็นเวทนาหมดฌานไม่ว่าจะเป็นรูปฌานสี่จนถึงอรูปฌานสี่เป็นเวทนาหมดเป็นสุขเวทนา เออเป็นสุขเวทนาเพราะฉะนั้นเวทนายึดมั่นถือมั่นไม่ได้เห็นเวทนาไม่เที่ยงไม่เที่ยงก็เห็นในฌานแน่ๆเห็นตั้งแต่อยู่ในฌานแล้วไม่ต้องออกมาพิจารณาอีก เออเห็นตั้งแต่ในฌานแล้วฌานไม่เที่ยงจนเห็นว่าสุขขนาดนี้ขนาดสุขระดับอรูปฌานยังไม่เที่ยงไม่เที่ยงนับภาษาอะไรกับสุขเล็กๆน้อยๆในเรื่องอามิสที่ยึดนั่นที่นี่ยึดนั่นถือนั่นนี่เป็นเรื่องเล็กน้อยมากเลยสุขระดับในฌานนี่มันสุขระดับจนถึงอากาศเลยจนถึงอวกาศคือเอาอวกาศเข้าไปจนเกือบจะเป็นอวกาศแห่งจิตเดิมแท้แล้วจะเป็นอรูปฌานแล้วแต่ยังไม่ถึงอวกาศแห่งจิตเดิมแท้ เป็นอากาสานัญจายตนะคืออากาศเลยอากาศอากาสาก็อากาศวิญญาณยตนะก็คือจิตหรือวิญญาณที่อยู่ในอากาศและจนถึง อากินจัญญายตนะคือความว่างเลยว่างเมื่อดังอวกาศแต่ก็ยังไม่ใช่เป็นนิพพานเพราะว่านิพพานมันคือ มันคือความสิ้นยึด สิ้นยึด ดังนั้นเนี่ยไอ้พวกฌานทั้งหลายเนี่ยมันก็ไม่เที่ยงนะเวทนาเนี่ยเวทนาในรูปฌานอรูปฌานก็ไม่เที่ยงไม่เที่ยงไม่เที่ยงสุขขนาดนี้ก็ไม่เที่ยงสุขก็ไม่เที่ยงสุขไม่เที่ยงพอเห็นสุขไม่เที่ยงไม่เที่ยงเนี่ยก็สิ้นยึดมั่นถือมั่นก็ท่านก็นิพพานได้นี่คือ เวทนานุปัสสนาสติปัฏฐานจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐานก็จิตก็คือไปรู้อารมณ์แล้วก็มีวิญญาณขันธ์ทำงานร่วมเจตสิกทุกปัจจุบันก็จิตคิดตึกตองปรุงแต่งคิดตึกตองปรุงแต่งคิดตึกตองปรุงแต่งในใจ จิตที่ไปรู้อารมณ์น่ะรู้รูปรู้เสียงกลิ่นรู้รสรู้สัมผัสรู้ ทำอารมณ์แล้วคิดตึกตองปรุงแต่งในใจคิดตึกตองปรุงแต่งในใจ จนเห็นจิต ว่าเป็นเป็นความคิดตึกตองปรุงแต่งซึ่งยึดถือจิตก็เข้าไปถึงธรรมชาติเดิมจักรวาลเดิม ซึ่งจิตที่คิดตึกตองปรุงแต่งเหมือนฟ้าแลบ ส่วนใจหรือธรรมชาติเดิมคือคือท้องฟ้าที่ว่างเปล่าหรือความว่างของอวกาศอนันตจักรวาล นั้นก็ใจก็คงเป็นใจจิตที่ปรุงแต่งก็คงเป็นฟ้าแลบเรื่อยไปนั้นฟ้าแลบฟ้าร้องฟ้าผ่าเนี่ยที่เป็นจิตปรุงแต่งอ่ะกับใจที่เป็นจักรวาลเดิมมันเป็นคนละอันกันคนละอย่างกันคือฟ้าจะแลบจะร้องจะผ่ายังไงก็มันก็ไม่ใจที่เป็นท้องฟ้าไม่ได้ เพราะฉะนั้นไม่ว่าฟ้าจะแลบจะร้องจะผ่าจะจะรุนแรงปานใดไม่สามารถไหม้ใจที่เป็นท้องฟ้าได้เพราะใจที่เป็นท้องฟ้ามันไม่เกี่ยวกับฟ้าแลบฟ้าร้องฟ้าผ่า เพราะฉะนั้นฟ้าจะแลบจะร้องฟ้าผ่ามันก็ไม่เกี่ยวกับใจเพราะใจมันแลบมันร้องมันผ่าไม่ได้ใจมันเป็นความไม่มีอะไรปรากฏมันเป็นเหมือนความว่างของจักรวาลใจเป็นใจฟ้าเป็นไอ้ฟ้าแลบฟ้าร้องฟ้าผ่าเป็นฟ้าแลบฟ้าร้องฟ้าผ่ามันเป็นธรรมชาติคนละประเภทถ้ามันรู้ได้ใจเห็นได้ใจอย่างเงี้ยมันก็จะพบใจพบธรรมถึงใจถึงพระนิพพานก็พ้นทุกข์ไปได้ในการเห็นจิต แล้วก็สุดท้ายมันก็เห็นธรรมด้วยแต่เห็นจิตมันก็เห็นธรรมเห็นธรรมก็เห็นจิตเนี่ยเพราะว่าธรรมก็อยู่ในจิตนี่แหละธรรมทั้งหมดนะ แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์เนี่ยมันอยู่ในจิตนี่แหละอยากจะรู้เรื่องอะไรมันค้นในจิตนี่แหละ ค้นในจิตมันก็จะพบธรรมแล้วก็พบจิตพบจิตก็พบธรรมมันอยู่ในที่เดียวกัน ก็เห็นสัพเพธรรมธรรมก็คือสัพเพสังขารานิจจาธรรมที่เป็นสังขารทั้งหมดก็ไม่เที่ยงสัพเพ สังขาราทุกขาธรรมทั้งหมดเนี่ยที่เป็นสังขารธรรมเนี่ยเป็นทุกข์ สัพเพธัมมานัตตาธรรมทั้งที่เป็นสังขารและวิสังขารคือนิพพานเนี่ยไม่ไม่มีอัตตาตัวตนของเราอยู่ในสังขารธรรมและในวิสังขารธรรมในนิพพานแม้แต่น้อยหนึ่งนิดหนึ่งปรมาณูหนึ่งไม่มีเลยตัวตนของเราที่เที่ยง อยู่ในสังขารธรรมวิสังขารธรรมไม่มีเลย ไม่มีเลยไม่มีเลยเห็นอยู่อย่างนี้แน่จนกระทั่งใจเป็นใจที่สิ้นผู้ยึดไปเลย สิ้นผู้ยึดใจด้วยสิ้นผู้ยึดสังขารก่อนแล้วก็มาสิ้นมาพบใจแล้วก็สิ้นผู้ยึดถือใจแล้วก็รู้แจ้งว่าบัดนี้สิ้นยึดถือทั้ง สังขารธรรมและสิ้นยึดถือทั้งใจที่เป็นวิสาระสังขารธรรมที่เป็นท้องฟ้าหรือจักรวาล เป็นอวกาศแห่งจิตเดิมแท้ไม่มีผู้ยึดใจก็คงเป็นอวกาศแห่งจิตเดิมแท้ที่ไม่มีผู้ยึดเรื่อยไปเรียกว่า เป็นอมตะเออดังนั้นสิ้นผู้ยึดความรู้แจ้งว่าสิ้นยึดแล้วเนี่ยเป็นอมตะเป็นธรรมไม่เกิดไม่ตายเป็นอมตะ ท่านจะเข้านิพพาน ตรงจุดไหนก็ได้บริกรรมมาก่อน จนกระทั่งมาพิจารณากาย แล้วก็สิ้นยึดไปพิจารณาเวทนาสิ้นยึดไปพิจารณาจิตสิ้นยึดไปพิจารณาธรรมสิ้นยึดไปเนี่ย หรือว่าท่านพิจารณากายแล้วหมดกำลังก็ย้อนกลับไปบริกรรมจนใจสงบเข้าไปถึงฌานแล้วออกมาพิจารณากายพิจารณาเวทนาเห็นไม่เที่ยงไม่เที่ยงไม่เที่ยงตั้งแต่ในฌานแล้วพิจารณาจิตเห็นจิตไม่เที่ยงจนกระทั่งเริ่มฟุ้งซ่านแล้วก็กลับไปบริกรรมแล้วก็จนกลับมาเป็นฌานเป็นฌานเสร็จก็กลับมาเห็นจิตเกิดดับอีกเหมือนแสงหิ่งห้อยเหมือนพยับแดดเหมือนฟ้าแลบเหมือนต่อมน้ำไม่เข้าไปยึดมั่นถือมั่น และจนจนกระทั่งเห็นจนกระทั่งเริ่มฟุ้งซ่านก็กลับมาบริกรรมอีกแล้วเข้าฌานอีกเข้าฌานจนจิตสงบก็ไม่รบกวนความสงบในฌานแล้วกลับมาจิตมาพิจารณาจิตอีกไม่ใช่พิจารณาจิตเห็นจิตชัดเห็นธรรมชัดเห็นธรรมในจิตชัดละเอียดแล้วจนปล่อยวางปล่อยวางไปจนละเอียดเห็นธรรมเห็นจิตชัดแล้วก็สิ้นยึดมั่นถือมั่นไปเรื่อยๆจนกระทั่งชัดแล้วแต่มันเริ่มฟุ้งซ่านก็กลับมาบริกรรมแล้วสงบพอสงบเสร็จกลับมาเริ่มต้นพิจารณากายอีก ไอ้อย่างนี้มันวุ่นวายมากเลยไม่เข้าใจมันไม่ใช่ไปเรียงแบบนั้นเออมันกรรมฐานเนี่ยมันไปถึงขั้นไหนแล้วมันก็จะจำได้แล้วว่าตอนนี้มาถึงขั้นนี้แล้ว มาถึงขั้นนี้แล้วพอมันมันเริ่มฟุ้งซ่านมันก็ไปบริกรรมให้มันสงบเข้าฌานพอเข้าฌานเสร็จแล้วออกจากอารมณ์ฌานมาฌานก็ไม่เที่ยงมันเห็นเวทนาไม่เที่ยงตั้งแต่ในฌานแล้วพอออกจากอารมณ์ฌานมามันก็กลับมาที่กรรมฐานขณะที่ตัวเองเดินทางมาถึงจุดไหนเช่น ไอ้นิพพานมันเดินมาพันกิโลสมมติอะเดินทางมาพันกิโลนี่เดินมาจนเก้าร้อยเก้าสิบเก้าย้อนกลับไปพิจารณากายอีกอ้าวเริ่มมาอย่างเนี้ย มันไม่ได้แล้วเพราะมันเลยมามันเลยมาตั้งเยอะแยะ แล้วเออ ตอนนี้พวกที่พิจารณาแล้วเนี่ยมันสามารถพิจารณาต่อเนื่องไปเรื่อยๆเลยคือมันไม่หมดกำลังในการพิจารณาพิจารณากายกรรมฐานเนี่ยเห็นไม่เที่ยงไม่เที่ยงเน่าเปื่อยผุพังสลายกลับคืนสู่ธาตุดินน้ำลมไฟมันสามารถพิจารณาได้ทั้งคืนทั้งวันทั้งคืนทั้งวันมันไม่มีไม่ไม่รู้สึกเหน็ดเหนื่อยมันไม่ฟุ้งซ่าน มันพิจารณาได้ต่อเนื่องมัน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 ในในในการพิจารณาในไม่ว่าจะมันในการพิจารณากายมันพิจารณาในจิตหรือในธรรมเนี่ยมันต่อเนื่องกันเห็นชัดเจนชัดเจนไม่กลับไปสู่ความสงบอีกเลยไม่กลับไปสู่ความสงบไม่กลับไปสู่บริกรรมอีกเลย เพราะว่าถ้ากลับไปสู่ความสงบบริกรรมเนี่ยปิติเนี่ยมันจะสว่างเจิดจ้ามันมามาบางหมดเลยไอ้ความสว่างเนี่ยปิติเนี่ย มันจะมาบดบังไอ้ความรู้แจ้งไอ้จิตละเอียดและธรรมละเอียดหมดเลยพอมองแทบไม่เห็นเลยเนี่ยเพราะว่าถ้ามันเห็นจิตชัดเห็นธรรมชัดละเอียดในขั้นเห็นละเอียดแล้วเนี่ย พอไปเข้าฌานเข้า มันสว่างเจิดจ้ามากเลยภายในอ่ะพอมันสว่างเสร็จแล้วมันมันมองไม่เห็นแล้วเหมือนเหมือนกับเราขับรถสวนทางกับรถบรรทุกอ่ะ พอรถบรรทุกเปิดไฟ ไฟสูงสว่างใส่หน้าเราอะตาพร่ามัวมองไม่เห็นทางเลยขับรถแทบตกถนนเลย เนี่ยแล้วถ้าไฟมันจ้าเกินไปอะมันไอ้ปิติเป็นเป็นไฟจ้ามากเกินไปมันมองไม่เห็นหรอกละเอียดขนาดไหนมันก็หยาบขนาดไหนมันยังมองไม่เห็นเหมือนกับเราขับรถสวนทางกับรถบรรทุกอ่ะมันเปิดไฟจ้าใส่เขาเปิดไฟจ้าใส่เรานั่นแหละไฟสว่างอ่ะ มองไม่เห็นทางเลยแทบจะขับรถตกถนนเลย นั้น ถ้าพอจิตมันกำลังเห็นธรรมเห็นจิตละเอียดเห็นจิตเห็นธรรมเห็นธรรมในจิตละเอียดก็จะปล่อยวาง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 ละเอียดแล้วถ้ามันยังปล่อยวางได้ รู้ละปล่อยวางได้ไม่กลับไปสู่ความสงบเลยไม่สู่กลับไปสู่ความสงบไม่ไม่สนใจความสงบไม่สนใจโปร่งโล่งเบาสบายว่างเปล่าไม่สนใจเลยแม้น้อยหนึ่งนิดหนึ่งปรมาณูหนึ่งไม่สนใจความว่างโล่งโปร่งเบาสบายจิตสงบไม่สนใจเลยมีแต่สนใจรู้แจ้งสัจธรรมว่าสิ่งใดเกิดสิ่งนั้นดับสิ่งใดไม่เกิดสิ่งนั้นไม่ดับสิ่งใดไม่เกิดสิ่งนั้นไม่ตายเป็นอมตะ แล้วก็ไม่มีผู้ยึดทั้งในสังขารที่เกิดตายและธรรมชาติที่ไม่เกิดตายไม่มีตัวเราไม่มีอัตตาตัวตนของเราแม้แต่น้อยหนึ่งนิดหนึ่งในสังขารที่เกิดตายและในธรรมที่ไม่เกิดไม่ตายไม่มีตัวเราอยู่ในนั้นเลยแม้แต่น้อยหนึ่งนิดหนึ่งปรมาณูหนึ่งเมื่อรู้ธรรมเห็นธรรมชัดอย่างนี้ไม่กลับไปสู่ความสงบไม่กลับไปสู่อารมณ์ว่างโล่งโปร่งเบาสบายอีกเลยไม่สนใจไม่ยึดถือเลยเพราะมันไม่ยึดถือแม้แต่ สังขารธรรมและนิพพานนั้นเมื่อนิพพานยังไม่ยึดถือเลยไม่นิดไม่สนใจยึดถืออะไรแต่อารมณ์ที่ว่างโล่งโปร่งเบาสบายอีกมันไม่ยึดถืออีกแล้ว เนี่ยเพราะฉะนั้นการปฏิบัติเนี่ย มันต้อง เอ้ยอย่าไปคิดเองเออเองทำเอง ทุกขั้นตอนมันมีรายละเอียดของมันที่ซับซ้อนพอสมควร ท่านต้องถามผู้รู้ต้องศรัทธาผู้รู้ ท่านศรัทธาใคร ท่านนับถือใครเป็นอาจารย์ต้องต้องต้องพิจารณาเขาว่าเขาเป็นผู้รู้จริง เห็นจริงรู้จริงแล้วสอนท่านได้จริงสอนให้พ้นทุกข์ได้จริงท่านก็ไปกราบเขาเป็นครูบาอาจารย์แล้วท่านก็จะศรัทธาเขาแล้วก็จะปฏิบัติตามเขาโดยไม่มีเงื่อนไขถ้าท่านปฏิบัติโดยมีเงื่อนไขท่านไม่ศรัทธาเขาจริง ท่านก็จะปฏิบัติไม่ไปยังไงละมันก็วนไปวนมาเพราะว่าท่านตกอยู่ในความคิดเห็นของตัวเองด้วยมานะทิฏฐิอัตตาตัวตนอวิชชาเพราะท่านแต่ก็จะสงสัยวนเวียนอยู่ในความสงสัยติดอยู่ในความคิดความเห็นของตัวเองท่านปฏิบัติตามความคิดของคนเองเพราะท่านไม่ได้ศรัทธา เขาจริงๆนั้นท่านต้องหาคนที่ท่านศรัทธาเขาจริงๆเมื่อท่านศรัทธาเขาจริงๆท่านเชื่อมั่นจริงๆว่าเขาสามารถ จะพาท่านพ้นทุกข์บรรลุมรรคผลนิพพานได้จริงๆท่านก็จะไม่มีเงื่อนไขอะไรกับเขาทั้งสิ้นไม่ว่าเขาจะเตะจะด่าจะถีบ จะเตะหงายท้องขนาดไหน จะ ดุด่าขนาดไหนอ่ะ แต่เขาอ่ะต้องการให้ท่านบรรลุมรรคผลนิพพานเหมือนกับพุทธเจ้าตรัสกับพระอานนท์ว่าอานนท์เราจะทุบ และทุบอีกทุบแล้วทุบอีกเหมือนในช่างเหมือนในช่างทุบดินเหนียว นวดดินเหนียวเพื่อจะปั้นหม้อให้สวยงามเป็นเลิศเนี่ย เราจะไม่ถนอมพวกท่านเราจะทุบแล้วทุบทุบอีกทุบแล้วทุบอีกเพื่อให้ท่านเป็นหม้อที่ชั้นเลิศคือบรรลุมรรคผลนิพพานไปได้ผู้ใดทนได้ อดทนได้ ในคำสั่งสอนในความดุด่าว่ากล่าวได้ ผู้นั้นก็จะได้ดีพ้นจากทุกข์ไปได้ผู้ใดทนไม่ได้ก็เสียของไปเนี่ยเพราะฉะนั้นมันก็อยู่ที่ ท่านเชื่อตัวเอง หรือเชื่อพระพุทธหรือเชื่อพระสัทธรรมคำสอนพุทธพุทธเจ้าเชื่อพ่อแม่เชื่อพระธรรมพระเยซูเชื่อพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ท่านนำพระสัทธรรมคำสอนพระเจ้ามาสั่งสอนให้พวกท่านในพ้นทุกข์มันอยู่ที่ท่านเชื่อตัวเอง หรือเชื่อพระสัทธรรมที่ท่านนำมาสอนไม่ได้เชื่อที่ตัวบุคคล แต่เชื่อที่พระสัทธรรมที่นำมาสอนและปฏิบัติตามพระสัทธรรมที่ท่านนำมาสอนก็พ้นจากทุกข์ไปได้มันอยู่ที่ท่านเชื่อตัวเองหรือท่านเชื่อพระสัทธรรมคำสอนถ้าเชื่อตัวเองก็ยังไม่ก็หลอกลวงตัวเองไปเรื่อยปฏิบัติไปวันๆเรายังไม่อยากพ้นทุกข์หรอกเรายังมีลูกมีผัวมีครอบครัว เรายังไม่อยากละทิ้งถ้าเรานิพพานแล้วเราต้องอยู่กับครอบครัวไม่ได้โลกนี้ยังสีวิไลโอ้ยอันนั้นมันหลงทั้งนั้นแหละธรรมชาติเดิมแท้มันไม่มีตัวเราแล้วยังมีตัวเราอยู่ในนั้นได้ยังไงมันยังมีตัวเราผัวเราเมียเราลูกเราพ่อแม่พี่น้องของเรามันยังอยู่ในนั้นยังมั่วมั่วปนอยู่ในจิตอันนั้นมันจะไปถึงหรอกธรรมชาติที่มันไม่มีตัวเราอะสังขารมันก็ไม่มีตัวเราอยู่ในนั้นอยู่แล้ววิสังขารก็ยังไม่มีตัวเราใหญ่อันนี้มันมั่วอยู่เนี่ยเรายังนิพพานไม่ได้แล้วเรายังมีลูกมีผัวมีมีครอบครัวเดี๋ยวเราจะลำบากนิพพานแล้วลำบากเราก็ลำบากคนอื่นก็ลำบากนิพพานแล้วเราต้องมาบวชภายในวันนั้นไม่บวชภายในวันนั้นเราต้องต้องตายละทิ้งครอบครัวหมดเราไม่สามารถเรามาบวชก็ต้องละทิ้งครอบครัว คิดวนเวียนไปแบบเนี้ยสุดท้ายอ่ะ ทุกอย่างเดียวมีแต่ความทุกข์อย่างเดียวเลยไอ้ที่พ้นทุกข์ไม่เอา เออนิพพานเป็นของสูงจะไปฆ่าใครตายได้ไงล่ะมันไม่นิพพานของสูงส่งที่สุดแล้วจะไปฆ่าใครตายไอ้ฆ่าใครตายมันของมันเป็นของบาปกรรม เออไอ้นี่เป็นของสูงสุดแล้วนิพพานจะไปฆ่าใครตายคิดไปเรื่อยโลกยังสิวิไลเรายังอยากอยู่อย่างนี้ยังอยากอยู่กับเรายังคิดถึงผัวคิดถึงเมียคิดถึงลูกคิดถึงครอบครัวลูกกับผัวก็น่ารักเหลือเกินเมียก็น่ารักเหลือเกินลูกก็จ๊ะจ๊ะจ๊ะจ๋าเอ้ยเราไปไม่ได้หรอกเรายังคิดถึงเรายังห่วงเรายังไม่ห่วงเยอะเราแค่มาขออยู่ใจสบายมาพักอิงอาศัยมามาหนีหนีร้อนมาพึ่งเย็นแค่ใจสบาย ท่านคิดแบบนี้ท่านจะเสียใจนะเพราะว่าเวลาไม่จะเวลามันจำกัดนะหลวงตาสุขภาพปีนี้เข้าโรงพยาบาลเข้าออกระหว่างโรงพยาบาลกับวัดเป็นว่าเล่นเลยเพราะฉะนั้นเห็นแล้วว่าสุขภาพมันย่อมถอยหลังไปเต็มทีแล้ว มันอยู่ไม่ได้นานเพราะฉะนั้น ทำทั้งหลายก็ทุ่มเทให้หมดนะหมดกายหมดใจ แรงกายแรงใจหมดหัวใจพวกท่านนะเอาก็เอาไม่เอาก็ไม่เอาเป็นเรื่องของพวกท่านไม่เกี่ยวกับหลวงตาหลวงตาเป็นผู้ให้หมดใจเรียกว่า แบมือทั้งสองข้างไม่มีอะไรซ่อนไว้ในฝ่าในกำมือเลยแบจนหมดมือให้จนหมดใจแบจนหมดมือให้จนหมดใจพวกท่านจะเอาไม่เอาเป็นเรื่องของท่านไม่ได้เกี่ยวกับหลวงตาเพราะว่าหลวงตาก็ต้อง ดับไปตามกาลเวลา เมื่อถึงคราว เพราะฉะนั้นพวกท่านอยู่ที่พวกท่านเนี่ย ถ้าเชื่อความคิดความเห็นของเจ้าตัวมันก็จมอยู่ในโลกของทุกนี้ในทุกในภพชาตินี้และทุกในภพชาติต่อต่อไปเรียกว่ามีความเป็นอยู่ในท่ามกลางทุกข์ในท่ามกลางโลกทั้งสองเรียก ได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่ประมาทนักประมาทนัก ผู้ใดมีความประมาท ย่อมทุกข์ทั้งในภพชาตินี้และในภพชาติหน้าเรียกว่าเธอมีความประมาทมีความเป็นอยู่ในท่ามกลางทุกข์ในท่ามกลางโลกทั้งสอง ผู้ใดมีความเป็นอยู่ด้วยความไม่ประมาทเห็นสังขารสิ้นไปเสื่อมไปตลอดเวลาพิจารณาเห็นแต่สัจธรรมความจริงไม่มีเวลาหยุดพักผู้นั้นก็จะพ้นจากทุกข์ไปได้ เอวังก็มีโดยประการละชนี